เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่แมนครับ ทำไมเด็กฝึกงานที่นี่ตัวใหญ่จังเลยครับผม อ๋อพี่ผมเองนะฮะ แม่
ครับ
อยู่ก็เอามาสวมให้เนี่ยโอ้โห
ตะกี้ร้องเพลงอะไรครับ
ขอโทษที่รักเธอครับ
เพลงอะไรนะครับ
ขอโทษที่รักเธอครับ
อ๋อ เพลงประกอบละครชื่อ
ครับขอโทษ
ขอโทษ ที่รักเธอ
ใช่ครับอย่าลืมนะฮะพุธพฤหัสนะครับผมสองทุ่มตรงนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดสองทุ่มยี่สิบนะครับช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมนะฮะ
ครับยังไงฝากด้วยนะครับละครของน้องผมแกงส้มนะครับผมกับละครเรื่อง
ครับ
ขอโทษ ที่รักเธอ
เฮ้ย โทษนะครับทุกคนครับเอาจริงนะครับนี่ผ่านมาจะสี่ปีแล้วนะฮะผมไม่เคยชินกับการที่พี่เข้ามาใกล้ขนาดนี้เลยนะฮะ
คือ มันก็เป็นการใกล้แบบมิตรไมตรีแบบพี่น้องไงเออ
อ๋อพี่น้องนี่ลดต้นคอผมเลยนะเมื่อกี้ ไม่ไม่แต่แต่ผมจะบอกให้อย่างหนึ่งคือผมจะเล่าอะไรให้อย่างหนึ่งก็คือตอนที่อยู่ในบ้านเนี่ยผมกับพี่ฮั่นเนี่ยคือเราสนิทกันมากนะฮะจนเป็นคู่จิ้นกันนะฮะ
ครับ อ่า
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยตอนอยู่ในบ้านเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจิ้นกันยังไงแต่พอออกจากบ้านแล้วมาย้อนดูนะโอ้โหมันน่าจิ้นมากเลยนะฮะ
แต่ละช็อตนะ
มันจะใกล้อะไรกันขนาดนั้นนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาดีๆที่อยู่ในบ้านนะครับแล้วก็ตอนนั้นเดอะสตาร์แปดเราก็ happy กันมากนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ จนมันเกิดเป็นเพลงหนึ่งเพลงที่ผมมีโอกาสได้แต่งไว้นะครับ เป็นเพลงที่ มันบอกเล่าเรื่องราวของความรักที่เรามาจากต่างที่มีความรู้สึกต่างๆนานาให้กันนะฮะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ชัดเจนมันมีความรู้สึกที่แบบคลุมเครือเป็นความรักที่ยังแบบตอบไม่ได้
อ่า เออ
นะฮะ
จะเป็นแบบพี่น้องหรือว่า
เออ
จิ้นกันหรือว่าใครแบบชอบคนไหนคู่คนไหนอะไรแบบเนี้ยครับผม
เออ เออนะฮะมันก็เลยเป็นความคลุมเครือนะครับจึงเกิดเป็นเพลงนี้ชื่อเพลงว่าคลุมเครือนะครับซึ่ง มันบอกเล่า ความทรงจำที่มีความสุขตอนอยู่ในบ้านวันนี้ก็เลยอยากจะนำมา มอบส่งต่อให้กับน้องๆ เดอะสตาร์ สิบสอง นะครับที่นั่งอยู่ด้านหลังนะครับผม นะฮะ พี่ก็เชื่อว่า ตอนอยู่ในบ้านทุกคนมีความสุขแน่นอนแล้วก็คงจะ ไม่มีใครที่จะไม่เสียใจเวลาที่เพื่อนเราออกไปสักคนหนึ่งเนาะแต่ว่าพี่อยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะออกไปก่อนหรือหลังนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะก็คือความรักที่เรามีให้กันนะฮะก็ฟังเพลงนี้นะครับผมกับเพลงคลุมเครือครับ One two three อ้าว ความน่ารักของเรานั้นอยู่ที่เราไม่ได้รักกันแค่ฉันและเธอเข้าใจ แค่มองตาก็รู้ใจไม่ต้องมีคำอธิบาย ไม่ได้พูดตรงๆออกไปถึงความในใจปล่อยให้หัวใจนำพา ให้คืนวันและเวลาพาเราสองคนก้าวไป
วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะเหงาหรือว่าสุขใจ ที่รู้คือภายในใจฉันมีเธอ ไม่ได้หวังต้องการสิ่งใดจากใจของเธอแค่ได้เพ้อถึงเธอไม่คิดถึงใคร ให้มันคลุมเครืออย่างนี้ ไม่ต้องหาวิธีใดๆไม่ได้วอนขอให้เปิดประตูหัวใจ ก็ปล่อยไปเลยตามเลยให้มันคลุมเครือด้วยรัก ให้ฉันได้ใกล้ชิดเธอ แค่ได้ฝันได้ละเมอ กับเธอคนดีก็พอ วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะเหงาหรือว่าสุขใจ ที่รู้คือภายในใจฉันมีเธอ ไม่ได้หวังต้องการสิ่งใดจากใจของเธอแค่ได้เพ้อถึงเธอไม่คิดถึงใคร ให้มันคลุมเครืออย่างนี้ ไม่ต้องหาวิธีใดๆไม่ได้วอนขอให้เปิดประตูหัวใจ ก็ปล่อยไปเลยตามเลยให้มันคลุมเครือด้วยรักให้ฉันได้ใกล้ชิดเธอ แค่ได้ฝันได้ละเมอ กับเธอคนเดียวพอ แค่ได้ฝัน ได้ละเมอ กับเธอที่รัก ก็ พอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห แม่ ขอบคุณที่ร้องตามเป็นเสียงดังฟังชัดมากนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ ก็ฝากให้กับน้องๆ The Star สิบสอง นะครับผมก็แต่ผมว่าตอนนี้เราอยู่กันเวทีสองคนนานแล้วล่ะพี่นะ
ทำไมครับ
มันก็ นะ นานเกินบางทีมันก็
ก็อยู่ด้วยกันสักหน่อยเป็นไร
เออ
ต่างคนต่างทำงานเนอะ
แล้วคนนั้นเขาจะปากเบะไปถึงไหนครับ คนนั้นน่ะปากสระอีมากครับผม
นี่ คือคือน้องๆ The Star สิบสอง น้ำตาซึมนี่พี่ไม่แปลกใจนะ
ครับ
ครับ
เธอเกี่ยวอะไรอะฮะ เธอเกี่ยวอะไร
รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแม่เขา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่อะไร
แม่มีมีตับมุกจะขยี้อยู่แต่ขยี้ตรงนี้ไม่ได้
เออ นะฮะ
เออนะรู้สึกว่าเห็นความผูกพันเห็นเขาเติบโต
เออ
ใช่
มาตั้งแต่ก้าวแรก
เราเราเราเพลงเมื่อสักครู่นี้มันเป็นเพลงที่ ตอบโจทย์แล้วก็มีภาพน้องๆบรรยากาศในบ้านน้องๆเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย ต่อให้เป็นใครสักคนหนึ่งในนั้นน่ะเราก็รู้สึก เสียใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงก็เป็นการแข่งขันนะฮะแล้วตอนนี้ก็จะมีผู้ที่ได้ไปต่อเพียงแค่หกคนเท่านั้นนะฮะ
ครับ
ครับ
เฮ้ยอย่าไปดึงดาวสิแก
เออ
อะไร
เออ
แต่ที่แต่ที่เกลียดเชื่อไหมพี่แฟรงค์เกลียดอะไรเกลียดภาพมันยืนคู่กันสองคน
เรา ทำไม เกี่ยว
เฮ้ย
เอาเคลียร์ให้ชัดๆสิ
คือ
เกลียดเกลียดหรืออิจฉา
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดสองคนนั้นแยกออกมาแล้วเราไปอยู่ฝั่งใครก็ได้อะจริงๆ
เออ
พี่ว่าสิ่งที่ออฟน่าจะพอใจมากกว่านั้น
ครับ
ไปอยู่ตรงกลางเลยครับผม
เออ ครับ เดี๋ยวนะครับ ผมว่าตอนนี้เราสองคนเราเป็นเป้านะครับ พี่อ๊อฟ ผมว่าพี่อ๊อฟเบื่อผมสักทีนะครับ เพราะว่า ผมว่ามันจะเจออะไรแบบใหม่ๆบ้าง เอาก้างออกมาหน่อยสิก้าง
อ่ะ มาวันนี้เตรียมเด็กใหม่มาให้พี่ออฟครับผม
ก้าง ก้าง ก้าง
วารีพี่ดำเนินมากเลยตอนนี้
เออ หลังจากที่พี่เนี่ย
ครับผม
รับเคราะห์ไปประมาณ สามสิบ กว่ารอบนะครับ กับละครเวทีนะครับ พอผมว่าถึงเวลาที่กั้งจะต้องเป็นตัวแทนตัวแทนของผมแล้วนะครับ
โอ้โหนี่พี่รักกั้งขนาดนี้
ยก ยกให้เลยครับพี่อ๊อฟผมยกให้นะครับ น้องผมนะฮะ
แกงส้มไม่ต้องเกี่ยงพี่
ครับ
ไม่ต้องเกี่ยงพี่ออกไปจากชีวิตแกงส้มเพราะว่ายังไงพี่ก็จะเป็นผีคอยวนเวียนอยู่ตาม
ครับ ครับ
หลืบต่างๆของแกงส้มทั้งตัวของแกงส้มพี่จะกินให้หมดเลย
เอาตายแล้ว
ทั้งตัวเลยนะพี่
โอเค เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวเราไปทำบุญร่วมกันนะครับ ตอนนี้นะฮะ ผมว่าเรามาสนุกกันต่อเลยดีกว่านะครับอ้าว
ใช่ครับผม
ใครยังไหวขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ
มา
สุดยอด
ไหนใครอยากสนุกขอเสียงดังๆอีกทีหนึ่งหน่อยเลย
มา ใช่อย่างนั้นแล้วแล้วก็จัดมาเลย
เพลงสุดท้ายแล้วนะฮะใครอยากจะเต้นลุกขึ้นเต้นได้เลย
เพลงสุดท้ายแล้ว
ผมอยากให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับผมลุกขึ้นมาเต้นกับพวกเราสักหน่อยป่ะ
เออ
เย้ ฮะฮะ
เออ
ยกมือมา ยกมือ ยกมือขึ้นมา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 เชิญเชิญทางขวามือมา
มามามายกมือมา
เชิญเชิญ
One One two three มา แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน แล้วมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆหน่อย
แล้วมองอะไรกันดูแล้วใจไม่ดี แล้วมองทำไมกันดูไม่ดีเสียเลย
ฉันไม่เข้าใจว่าเธอนั้นมองอะไรอยู่คิดอะไรบางอย่างกับฉันนะเห็นเห็นเธอมองอย่างนี้แล้วทำให้ใจหวั่น
เอ้าจะมองฉันอย่ามองอย่างนั้นเลยอย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่เอ้าอย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น ถ้าอยากจะรักให้มองสมัย ว่าไง
ขอเสียงหน่อยลูกขอเสียงหน่อยลูก
มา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  เฮ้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  เธอมาดีอะไรก็ดูดีแต่ใจเธอมีเรื่องดียิ่งดีใหญ่ ความจริงใจอยู่ในแววตา มาเธอมาให้เห็นทั้งใจอย่ามองตรงนั้น ว่าไงมา อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น ที่อยากจะรักให้มองสมัย อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น ถ้ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น ถ้าอยากจะรักให้มองสมัย อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น ถ้าอยากจะรักให้มองสมัย อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่
แกงส้มฮั่นและแก
โอ้โห
อย่ามองตรงนั้น
โอ้ย
อย่ามองตรงนั้น
โอ้ย
อย่ามองตรงนั้น
โอ้ยนี่รีบไปไหนใครก็ได้แล้วตอนนี้แล้ว อ๋อฉันมีโอกาสแล้ว
ไปประกบไปประกบไปประกบ
นี่ไงนี่ไงอาจารย์
เอาแล้วเชอรีนด้วยปรบมือ
โอ้ย
เชอรีนมาขวางพี่เอกยังไงไม่รู้อะ
ไม่เป็นไรเชอรีนเออเอาหน้าเออ นี่ไง กังกี้เออ
ไม่ได้เจอกันนาน
กังกี้
ถ้าออกเสียงนี่เป็นกั้งขี้เลยนะคะ
ตัวกอไก่ค่ะกังกี้เออ
ครับผม
อ่ะ
แม่วันนี้ทั้งสี่คนกำลังโลดแล่นในวงการบันเทิงอย่างสวยงามเลยทีเดียว
ใช่แล้ว
นะฮะย้ำกันอีกทีสำหรับกั้งและเชอรีนตอนนี้ผลงานที่เราจะติดตามกันได้
ค่ะ ก็ซีรีส์รุ่นพี่ Secret Love นะคะ ตอน Puppy Honey ค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะ ทางช่องวันบ่ายสามโมง
ครับผมแล้วก็ทาง LINE ที วี ห้าโมงเย็นด้วยครับ
พี่ห้างล่ะ
ห้าง
ครับผมของผมนะฮะกรุงเทพมหานครสอนรักครับผมทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งครับผมยังไงฝากด้วยแล้วกันครับ
เรื่องนี้แซ่บนะ
แซ่บ
เรื่องนี้แซ่บมากถ้าเกิดอยากดูนี่เออเด็กๆก็ดูได้
ครับ
อายุไม่ถึงสามดูกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วจะได้รู้ว่า เออ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในครอบครัว ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมมันเกิดขึ้นจากอะไร
ครับ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะทำให้ครอบครัวได้มีความสุขกันได้นะครับผมอ่ะพี่แกงส้ม
ก็เป็นแนวดราม่าบ้างนะครับผมกับขอโทษที่รักเธอนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแบบว่าคลี่คลายความดราม่าคือเรียกว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับพุธพฤหัสนะครับผมสองทุ่มยี่สิบนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับผม
วันนี้ขอบขอบคุณทั้งสี่ท่านจริงๆ
ครับ
ขอบคุณที่มาสร้างความสุขให้เราบนเวทีนี้ ขอบคุณที่เอ่อทำให้เราได้รู้ว่าเวทีเนี้ยมันสร้างคนในวงการบันเทิงขึ้นมาได้จริงๆ และเวทีนี้สามารถสร้างคนที่โลดแล่นได้อย่างสง่างาม ในวงการนี้ขอบคุณที่ทำให้เวทีนี้ถูกยกระดับขึ้นมาอีกขั้นขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับทั้งสี่ท่านเลยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เอาละครับผม และช่วงหน้าถึงเวลาที่คนไทยทั้งประเทศรอคอยครับ
ครับ
คุณจะได้พบกับผลที่